พี่น้อง <laughs> ข้อยสิพาแต่งห่อข้าวไปกินเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ แกงหน่อไม้ส้มพี่น้อง แต่งห่อข้าวไปกินหม่องเฮ็ดงานพี่น้องนี่ ตักไปจักสองถุงพี่น้อง เนาะ <laughs> นี่ แกงหน่อไม้ส้มแซ่บแซ่บพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้ม ตักไปกินหม่องเฮ็ดงานพี่น้องสองถุง ถุงเดียวก็พอละมั้งข่อยว่านี่ ถุงใหญ่ๆโลดเนาะพี่น้องเนาะ บาดเดียวให้มันแล้วโลด เอา นี่แหม แกงหน่อไม้ส้มพี่น้อง ถุงใหญ่ๆ ถุงนี้ก็สิ 30 พุ้นล่ะพี่น้องข่อยว่า แกงหน่อไม้ส้มกับอันห่อข้าว ห่อข้าวอีกห่อหนึ่งพี่น้อง เอาไปกินหม่องเฮ็ดงานแซ่บๆ แซ่บๆ นำกันนะพี่น้องเนาะ เอา นี่แหม ข่อยฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง นี่พี่น้อง ห่อข้าวไปกินพร้อม บ่ต้องซื้อนะพี่น้องเนาะ นี่แหม แกงหน่อไม้ส้มกับห่อข้าวนี่ก็อิ่มพุ้นเด้พี่น้อง สองคาบพุ้นเด้ข่อย ไป เฮาไปกินหม่องเฮ็ดงานกัน <laughs> ไปกินนำข่อยเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องพ้อกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้อง ตอน 9 โมงพี่น้อง 9 โมงแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ข่อยไปเฮ็ดงานเที่ยง เตรียมตัวไปเฮ็ดงานนะพี่น้อง เฮ็ดแนวอยู่แนวกินไปกินพร้อมนะพี่น้องเนาะ แนวกินหม่องเฮ็ดงานบ่ค่อยถืกปากเฮาพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่พี่น้องเนาะพี่น้อง ไปกินหม่องเฮ็ดงานนำกันเนาะ แต่งห่อข้าวห่อน้ำไปกินพี่น้อง มื้อนี้ข่อยสิเฮ็ดอันเมนู เมนูหยังก็ล่ะ แกงหน่อไม้ส้มพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ นี่ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่พี่น้อง นี่ ไก่ก็ซื้อมาคนละครึ่งแล้วพี่น้อง ข่อยซื้อมาอัดเต็มตู้เย็นไว้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นให้ใช้มื้อละ 150 คนละครึ่งนะพี่น้อง ข่อยก็เลยซื้อของสดมาไว้เต็มตู้เย็นเลยพี่น้องเนาะ ขี่รถออกไปซื้อของ ขี่รถออกไปซื้อผักพี่น้อง อากาศเย็นเย็นนะพี่น้องเนาะ ขนาดอันบ้านเฮานะ อากาศแค่ 19 20 องศานี่ก็เย็นแล้วพี่น้องเนาะ อันสำหรับอันคนอยู่ต่างประเทศเนี่ยยังสิหนาวคักเลยพี่น้อง เทิงหิมะตกข่อยว่า อันนี้แค่ส่ำนี้ข่อยก็ทนบ่ไหวแล้วพี่น้อง หนาวคัก เบิ่งใส่เสื้อกันหนาว <laughs> หนาวพี่น้อง บ้านเฮาก็หนาวเด้อ ต่างประเทศ ต่างประเทศแฮ่งหนาวคัก ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิพาเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มพี่น้องมีหมากพริกมีหอมแดงมีตะไคร้แล้วก็มีใบมะกรูดพี่น้องใบมะกรูดเก็บเอาหน้าบ้านพี่น้อง <laughs> ไปข้อยสิพาแกงอันหน่อไม้ส้มพี่น้องเนาะแกงหน่อไม้ส้มแซ่บๆนำกันไปกินหม่องเฮ็ดงานนะพี่น้องเนาะเบิ่งมาเฮามาเบิ่งกันพี่น้อง พี่น้องข้อยสิพามาเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มนะพี่น้องเนาะขั่วอันดับแรกเราก็ต้องขั่วไก่ก่อนนะพี่น้องเนาะนี่ใส่พริกแกงข่อยตำพริกแกงไว้พี่น้องนี่ตำพริกแกงไว้ตำพริกแกงใส่หมกพริกใส่ตะไคร้ใส่หอมแดงแล้วก็ใบมะกรูดพี่น้องนี่แล้วก็ขั่วไก่ใส่เลยพี่น้องขั่วไก่ให้มันหอมเนาะนี่เห็นไหมขั่วไก่ให้มันหอมพี่น้องเห็นอยู่เนาะนี่เนาะขั่วไก่ใส่พริกแกงให้มันหอมแล้วก็จังอันใส่น้ำน้อยหนึ่งพี่น้องใส่น้ำพอจอนี่ล่ะบ่ใส่หลายดอกขั่วไก่จักหน่อยไก่ข่อยใส่ปีกบนมันพี่น้องปีกบนไก่เห็นไหมให้พริกมันหอมซื่อดอกเอาน้ำมันใส่หน่อยนึงพี่น้องขั่วให้มันหอมใส่น้ำน้อยนึงนะพี่น้องเนาะนี่ประมาณนี้ล่ะใส่จังน้อยก่อนอันนี้ล่ะพี่น้องเนาะแล้วก็รอให้ไก่สุกพี่น้องแล้วก็เอาอันแกงแบบง่ายๆบ้านนอกบ้านนอกเฮาเลยเนี่ยพี่น้องแบบอีสานบ้านเฮาเลยแล้วเฮาจังมาปรุงที่หลังข่อยก็สิใส่อันนี้ลงไปเลยนะพี่น้องเนาะใส่หน่อไม้ส้มลงไปโลด แล้วก็รอให้มันสุกพี่น้องหน่อไม้ส้ม รอบแรกข่อยต้มมันจืดโพด มาที่นี่ข่อยก็เลยสิบ่ต้มข่อยก็ปั้นเอาเลยนะพี่น้องมันสิออกส้มหน่อยนึง ทีนี้เราก็รอให้ไก่สุกนะพี่น้องเนาะ รอให้ไก่สุกจักหน่อยเอา เรามาเบิ่งกันตอนมันสุกแล้วข่อยสิพาปรุงเนาะพี่น้องเนาะจังมาปรุงทีหลัง เราจังมาเบิ่งกันตอนมันสุก พี่น้อง <laughs> ไก่ข่อยสุกแล้วพี่น้อง สุกได้ที่แล้วข่อยสิพามาปรุงเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ เดี๋ยวข่อยเบิ่งข้าวเหนียวก่อน ข้าวเหนียวข่อยได้ที่ยัง โอ้ยกำลังอายขึ้นพี่น้อง อันนี้ข้าวเย็นนะพี่น้องนี่ข้าวเย็นอุ่นเอา เสียดายมัน ก็สิพามาปรุงพี่น้องปรุงกับว่าใส่อย่างไรดอกใส่ผงชูรส ผงชูรสกับน้ำปลาแดกเท่านี้ล่ะพี่น้องเนาะ จาก2 ช้อน แล้วก็น้ำปลาแดกนัวๆพี่น้อง แม่ลักษมี แซ่บลืมผัวนัวลืมกิ๊กพี่น้อง <laughs> ผู้ใดอยากลืมผัวก็กินปลาแดกแม่ลักษมีเด้อพี่น้องนี่ ปลาร้าต้มสุกพี่น้องใส่ลงไปเลย น่าสีสองแล้วพี่น้องเพราะว่ามันหม้อใหญ่เติบ ใส่ซ้ำนี่ก่อน ใส่ซ้ำนี่ก่อนแล้วเราก็สิมาซิมเบิ่งนะพี่น้องเนาะ คันได้ที่แล้วก็พอ เดี๋ยวข่อยซิมเบิ่งก่อน ห่อไปกินนะพี่น้องเนาะมีหยังเราก็กินไปยุคนี้ยุคประหยัดนะพี่น้องเนาะ อาหารเราซื้อก็บ่ถึกปากเท่าเราเฮ็ดดอกพี่น้อง แซ่บเหรอ แซ่บเหรอพี่น้องเอ้ย แซ่บมากเลย ใส่อีกน้อยนึงนะพี่น้องเอานัวๆน้อยนึงน้อยเดียวบ่เอาหลายดอก เพิ่มทัพพี โอเคแล้วพี่น้อง ขอสิพาปรุงเหรอเด้อบัดนี้ <laughs> ใส่ผักก่อนพี่น้องเอ้ย ต้นหอม ต้นหอมกับ ผักอีตูพี่น้องใบแมงลัก หลายเติบ เรียบร้อยแล้วแกงอัน ไก่ใส่หน่อไม้ส้มข่อย นี่พี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บหอมดีหลายเด้อ ข้อยก็สิห่อไปกิน ห่อไปให้หมู่กินพร้อมพี่น้อง บ่ได้กินผู้เดียวดอก มันหลายเนาะ บัดถ้าน้องสาวกลับมาก็สิได้กินยามมื้อแลงอีกพี่น้อง ข้อยสิเหลือไว้ให้มันอยู่นี่ ไปเฮ็ดงานแล้ว มื้อนี้ข้อยเข้ากะบ่าย ข้อยเลิก 3 ทุ่มพี่น้อง ไปเที่ยง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มข้อย เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้ เดี๋ยวข้อยปรับกล้องเลยเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง คลิปนี้ข้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปติญญาพาเพลินเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพเนาะพี่น้อง โควิดก็ระบาด จั่งใดก็ดูแลสุขภาพเจ้าของเนาะ เอาตัวรอดให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ บ๊ายบาย